พรุ่งนี้ก็จะเริ่มวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้เป็นสงกรานต์ที่ปลอดภัยนะ เป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเตรียมพร้อมตัวเองให้ดีขับรถขับรา อย่าดื่มสุราพักผ่อนเพียงพอตรวจสอบยานพาหนะ เคารพกฎจราจรที่ก็พูดกันแล้วพูดกันอีกนะวันนี้ก็สถิติที่รายงานมาวันนี้ก็น้อยลงกว่าปีก่อน ถึงวันนี้นะ ก็ให้มันไม่มีเลยก็จะดีกว่ามั่งที่มันจะสูญเสียนะไม่อยากให้มีใครสูญเสียทั้งสิ้น วันนี้ก็ได้ย้ำ เรื่องแผนความปลอดภัย ทั้งในเรื่องอำนวยความสะดวกความปลอดภัยการใช้รถใช้ถนน การป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ยังมีประสิทธิภาพมีเจ้าที่อำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางทุกเส้นทางนะครับ จะมีการกวดขันเรื่องการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์อย่างเคร่งครัดเพราะฉะนั้นพื้นที่ แต่ละพื้นที่ก็ต้องช่วยกันรักษาพื้นที่ของท่านให้ปลอดภัยให้ชุมชนให้ปลอดภัย คนจะได้เดินทางไปมาสู่กันได้มากขึ้นนะครับ ในส่วนของรัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขสบค ก็ได้หารือร่วมกันในการเตรียมความพร้อมระดมสรรพกำลังบุคลากรทางการแพทย์เตียงยาเวชภัณฑ์ให้เพียงพอ ต่อผู้ติดเชื้อที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ผมเองในนามรัฐบาลเนี่ยรัฐมนตรีขอให้ทุกท่านมีความสุขกับวันหยุดพักผ่อน ใช้เวลาที่มีคุณภาพกับครอบครัวบุคคลเป็นที่รัก ปลอดโรคปลอดภัยกับทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ